เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ วิธีการติดตั้งคร่าวๆนะครับสำหรับขาฝากระโปรง แบบถอดเร็วนะครับ เนื้องาน ซี เอ็น ซี จาก LUCKY นะว่าติดตั้งเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดขาฝาเดิมออกมาก่อนเลยครับ ทั้งหมดนะครับจะมีฝั่งละห้าตัวนะครับ ก็คือจะมีที่ฝาสองนะครับ ฐานสองแล้วก็น็อตยึดแก้มด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากที่เราถอดขาออกมาแล้วนะครับ รูปลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฝาเดิมนะครับ เราก็กลับมาประกอบที่ชุดของเรานะครับสามชิ้นนะครับ ตั้งท่าให้มันเป็นตำแหน่งแบบเดียวกันนะครับ เพราะว่ารูน็อตเนี่ยเราจะดูง่ายที่โครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็รูปแบบโครงสร้างเดิมนะครับ รูยึดแก้มนะครับ จุดนี้นะครับ รูยึดฐานกับ body ก็คือสองรูนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ขาฝานะครับ ผมแนะนำให้ ติดตั้ง นะครับ คู่นี้ลงไปที่ body ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คู่นี้นะครับไปยึดกับฝาได้เลยนะครับจำแค่ซ้ายขวาก็พอนะครับ แล้วก็จะง่ายมาก เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งบนรถกันครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่ ขานะครับสองชิ้นนี้ที่ body ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งเสร็จนะครับ เราก็ค่อยลองปิดดูว่ามันติดมันขัดอะไรไหมครับ ถ้าไม่ติดไม่ขัดก็วางได้เลยนะครับ center จะเป็นแบบของเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เหมือนฝากระโปรงเดิมเลยครับ ก็จะมีเทคนิคนิดนึงครับ คือเวลาตั้งเนี่ยเราต้องตั้งฝานี้ให้ได้แนวก่อนนะครับ ให้มันได้แนวแบบพอดีนะครับ มันให้มันช่วงเนี้ยให้มันรับกันไม่พยายามให้มันมันไม่บิดซ้ายบิดขวานะ เพราะว่ามันจะให้ตัวได้ เราจะทำให้มันให้ตัวได้นะครับ ติดตั้งแล้วก็ประเมินดูความตรงของมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะถูกล็อกสารบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ในกรณีที่ฝาอยู่องศาเดิมนะครับ จะไม่สามารถ ชักออกมาจาก กรของตัวกรของขาได้นะครับเนี่ยมันจะชักไม่ได้เลยนะครับ มันจะแน่นเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ทีนี้เมื่อเราจะถอดฝาโชว์ตามกิจกรรมต่างๆของเรานะครับ ให้ตั้งฝาขึ้นนะครับ อ่าให้ได้องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ยกถอด ออกมา ได้เลยนะครับครับ แล้วก็ ข้อดีเด่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราวางเนี่ยนะครับ จะมีชิ้นงานอลูมิเนียมของเรานะครับ มาเป็นฐานให้นะครับ มุมฝาตรงนี้เราจะไม่ถูกกับพื้นและ นะครับ ก็ลดปัญหาเสี่ยงฝาแตกฝาร้าวนะครับ เป็นเม็ดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ ขาฝากระโปรงถอดเร็วจาก LUCKY นะครับ D-Max เก่า All New D-Max สองพันยี่สิบ Revo นะครับ และ All New D-Max นะครับ ตัวปี สิบสอง ถึงปี สิบเก้า นะ มีให้เลือกมีให้เล่นนะครับ โคตรหล่อของมันต้องมีสะดวกจริงนะครับ สายโชว์ สายประกวด สาย service เร็วต้องมีครับผม